สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาดูพลังงานความรักของคนที่รอคอยเนื้อคู่ Soulmate กันนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาในวันนี้ธีมไพ่ขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ Force เป็นไพ่ Endings Beginnings นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ The World มีพลังงานของต่างชาติต่างภาษานะคะ มีพลังงานของการจบลงของบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็มีพลังงานของการเริ่มต้นใหม่ของสิ่งใหม่ๆ ของบางสิ่งบางอย่างเนาะ ไพ่ Force นะคะ มีพลังงานที่ไม่รู้สึกว่าในอดีต พลังงานที่ขึ้นมาในวันนี้อาจจะเป็นพลังงานของคนเก่าๆ ที่มีเรื่องราวที่จบลงกันไปด้วยพลังงานที่ กับสถานการณ์ที่เหมือนถูกบีบบังคับ อาจจะเป็นช่วงวัย อาจจะเป็นในเรื่องของความพร้อม ในอดีตเป็นไพ่สี่เหรียญนะคะ พลังงานของบางคนอาจจะรู้สึก ว่าต้องไปโฟกัสกับเรื่องการงาน การเงิน ความสำเร็จของตัวเองก่อน มาดูไพ่ขยายความกันนะคะ ไพ่ในอดีตสี่เหรียญเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่ไม่รู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะซีเรียสมากๆกับการทำงานเก็บเงินให้ได้จำนวนหนึ่ง หรือว่าการมีเงินจำนวนหนึ่งในบัญชีหรืออะไรแบบเนี้ย จนทำให้เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาแบกรับความเครียดที่เข้ามาในชีวิตไว้ไม่ไหวจนทำให้เกิดการเนี่ยไพ่ Death นะคะ ไพ่ของการจบลงของความสัมพันธ์ แต่ว่าพลังงานที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นพลังงานราชาถือเหรียญนะคะ ในสภาพแวดล้อมในปัจจุบันนี้เนาะ เป็นพลังงานของคนที่ไม่รู้ตัวเขารู้สึกว่าเขาพร้อมแล้วนะคะ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นู่นเนี่ยไพ่5เหรียญ ไม่ว่าในอดีตจะเป็นคนที่ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานมั่นคง หรือว่ามีเงินจำนวนหนึ่งแล้วก็ตามแต่เขารู้สึกว่าเขาไม่พอ สิ่งที่เขามีมันไม่พอที่จะ provide ให้กับตัวเขาและคุณ หรือว่าความสัมพันธ์นี้ หรือว่ามันเหมือนกับไม่พอที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อกันได้ แล้วเขาอาจจะรู้สึกว่าแยกกันก่อนดีกว่า หรืออะไรแบบนี้ มีพลังงานในลักษณะนี้นะคะ ขึ้นมาทำให้ความสัมพันธ์จบลง แต่ว่าณวันนี้ดูมีความหวัง ไพ่ The Star ไพ่ของชาวราศีกุมนะคะ พลังงานของใครบางคนกลับมามีความหวังอีกครั้งกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ เพราะว่าเขาอยู่ในจุดที่เขารู้สึกว่าเขามีพอละ เขามั่นคงพอละนะคะ พลังงานของคนที่เคยเดินหันหลังจากไป บางคนอาจจะหายเงียบหายจู่ๆก็หายไป ไม่บอกไม่กล่าว นะคะ จะมาปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง จู่ๆก็จะมาปรากฏตัวขึ้นในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยพลังงานของความสุขความพร้อม แสงสว่าง พลังงานบวก ความมั่นใจพุ่งทะยานกลับเข้ามาเลยนะคะ มาพร้อมกับความชัดเจนนะคะ หลังจากที่ไปเยียวยารักษาสถานการณ์ในชีวิตของตัวเองมา บางคนอาจจะมี เขาอาจจะมีภาระหน้าที่บางอย่างที่จะต้องรับผิดชอบ ถึงแม้ว่าหน้าที่การงานของเขา จะให้รายได้ที่มั่นคงมากพอก็ตามในอดีต แต่เขาอาจจะมีในเรื่องของ ภาระหนี้สินบางอย่างที่คุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม อาจจะเป็นไม่รู้สิ student loan อะไรอะ กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรืออะไรแบบนี้นะคะ แล้วณวันนี้เหมือนเขา ไปสะสางภาระของตัวเอง มาเสร็จแล้ว แล้วรู้สึกว่าตัวเองมีความพร้อมมาก มากขึ้นแล้วนะคะ มีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นแล้ว แล้วพร้อมที่จะมาให้ความชัดเจนกับคุณกับความสัมพันธ์ อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ไพ่ What to expect เป็นไพ่10ไม้ เป็นพลังงานของคนที่ อยากที่จะดูแลนะคะ อยากที่จะแบกความสัมพันธ์นี้เอาไว้ อยากที่จะ provide ให้ได้ในทุกๆด้าน The Magician เขาเข้ามากลับมาในครั้งนี้ค่ะ เขาพร้อมที่จะดูแล โดยที่คุณไม่ต้องเรียกร้อง ไม่ต้องร้องขอนะคะ พื้นฐานดวงเป็นไพ่1ดาบ เป็นไพ่ของความสำเร็จ เป็นไพ่ของความชัดเจน พร้อมที่จะสู้เพื่อความสัมพันธ์นี้มากๆ ไม่รู้สึกว่าเขาไปปลดภาระของตัวเองมา ไปทำตัวเองให้มั่นคง ไปสร้างความพร้อมให้กับตัวเองมา The Emperor ไพ่ของชาวราศีเมษนะคะ สถานการณ์บางอย่างในอดีตบีบบังคับให้เขาตัดสินใจที่จะตัดพลังงาน ความสัมพันธ์นี้ ออกไปก่อน The Emperor The Empress เป็นพลังงานที่เหมาะสมและคู่ควรกันแล้วนะคะ ณ จุดนี้ มาดูไพ่ในอนาคตอันใกล้กันสิ 9ไม้ ทำไมเอ่ย เขาไม่แน่ใจว่าคุณสร้างกำแพงกับเขาหรือเปล่านะคะ บางคนอย่างที่แม่บอกรู้สึกว่าบางคนอาจจะเงียบหายไปโดยไม่บอกไม่กล่าวเลยนะคะ รู้สึกละอาย ไม่กล้าบอกคุณด้วยซ้ำว่าเหตุผลที่เขา จะต้องแยกกับคุณก่อนคืออะไร บางคนไม่บอกด้วยซ้ำนะคะ กับภาระที่เขามีบางคนรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องน่าอาย แล้วพอถึงจุดนี้ที่อยากกลับเข้ามาในชีวิตคุณ กลัวนะคะ กลัวว่าคุณจะสร้างกำแพง ไม่แน่ใจว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับการตัดสินใจของเขาณวันนั้น แต่ว่าอยากเริ่มต้น chapter ใหม่กับคุณมากๆ ไพ่ The World ไพ่อุปสรรคปัญหา ไพ่8ดาบ บางคนบล็อกกัน ปิดกั้นกันนั่นเนี่ย จู่ๆเขาก็หายไป จู่ๆเขาก็อาจจะบล็อกคุณไปในอดีต ต่อให้มีความมั่งคั่ง ต่อให้มีเงิน ตอนนี้ดูเหมือนสถานการณ์เป็นในลักษณะที่ว่าต่อให้มีเงินเท่าไหร่ก็เข้าถึงคุณไม่ได้ ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าถึงคุณได้หรือเปล่า ต้องรอให้คุณปลดบล็อกหรืออะไรแบบนี้ <chuckles> ณ วันนั้นสำหรับคุณอาจจะเป็นพลังงานที่ว่า ต่อให้ไม่มีเงินก็ช่วยกันสร้างก็ได้ ช่วยกันสร้าง มีกันและกันอยู่ข้างๆ ไปด้วยกันเรื่อยๆ ก็ได้ แต่สำหรับเขา เขาอาจจะเป็นพลังงานของความเป็น masculine นะคะ ที่อยากดูแล อยาก provide แล้วเขาพอไม่มีอะค่ะ มันทำให้เขารู้สึกด้อยค่าตัวเอง หรือว่าทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ สำหรับเขามันไม่โอเค สำหรับคุณมันอาจจะโอเคก็ได้ที่จับมือร่วมกันไปร่วมสร้างกันไป แต่สำหรับเขามันไม่โอเค เขาไม่โอเคกับการที่ตัวเองเป็นแบบนั้นนะคะ เนี่ยมันมี <chuckles> communication นะคะ การติดต่อสื่อสารที่กำลังพุ่งเข้ามาแต่เหมือนโดนบล็อกเอาไว้ โดนปิดกั้นเอาไว้ บางคนถึงช่วงจังหวะเวลาที่เขา take action นะคะ อาจจะเป็น challenge ของเขา เป็น challenge ในลักษณะที่ว่าอาจจะเป็นวิบากกรรมนะคะ ที่ในอดีตจู่ๆเขาหายไป คุณพยายามติดต่อหาช่องทางติดต่อเขา แล้วก็ติดต่อไม่ได้เลย นี่อาจจะเป็นวิบากกรรมที่ย้อนกลับไปหาเขาในช่วงหนึ่งนะคะ ในวันที่เขาตัดสินใจกลับมา สิ่งที่กำลังขับเคลื่อนอยู่คือไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ Apology อยากขอโทษ อยากให้คุณให้อภัย อยากเอาความรู้สึกดีๆมาให้ อยากเติมคุณให้เต็ม อยากทำให้คุณมีความสุข มองหาช่องทางที่จะติดต่อให้เข้าถึงคุณนะคะ สองไม้ เขาพร้อมที่จะมาดูแลคุณแล้วอะค่ะ พลังงานที่ขึ้นมาเนี่ย The Empress หนึ่ง อัศวินถือถ้วย อยากเข้ามามากๆเลยนะคะ รอให้คุณเปิดโอกาส The Moon ไพ่ของชาวราศีมีน ไม่แน่ใจว่าคุณจะยังอยากเปิดโอกาสให้เขาหรือเปล่า <laughs> มาดูไพ่คำแนะนำในวันนี้กัน ไพ่คำแนะนำให้กับคนที่รอคอยเนื้อคู่ Soulmate You're very close to achieving your goal นะคะ คุณกำลังใกล้เข้าสู่การ ไขว่คว้าเป้าหมายของชีวิต <laughs> คนไม่แปลเป็นภาษาไทยเป็นประโยคที่เรียงไม่สวยเลย เป้าหมายของคุณนะคะกำลังจะถึงแล้ว <laughs> มีอะไรอีก Show the world the real you คุณสามารถเป็นตัวของตัวเองได้เลยนะคะ ในวันที่เขากลับเข้ามาในชีวิตคุณ เขาไม่ได้ต้องการให้คุณเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อตัวคุณเองทั้งนั้น อุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นในอดีตเป็นเหมือน personal issue เป็นพลังงานของฝั่งเขาเอง เป็นปมของฝั่งเขาเองนะคะ คุณไม่ได้ทำอะไรผิด นี่คือไม่รู้สึกว่าเป็น message เป็นสิ่งที่เขาอยากให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้ผิดอะไรนะ วันนั้นเป็นพลังงานของความไม่พร้อมของความรู้สึกของเขาเองนะคะ Luck is on your side โชคอยู่ข้างคุณนะคะ โชคเข้าข้างคุณเนาะ มาดูพลังงานของคนคนนี้กันหน่อย ให้มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมเกี่ยวกับพลังงานของคนคนนี้ Her thoughts เขาคนนี้ก็อาจจะอยู่ในใจของคุณมาโดยตลอด อยู่ในความคิดของคุณมาโดยตลอด แต่คุณก็อาจจะเป็น The Empress เนี่ยก็อาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้องมีเขาขนาดนั้น Main male เป็นพลังงานของคู่ที่ยังมีกันและกันอยู่ในใจมาโดยตลอดแหละ อย่างที่ไม่บอกไม่รู้สึกว่า มันตกไปอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกบังคับนะคะ ให้สถานการณ์มันเป็นไปแบบนั้น ทั้งเขาและคุณไม่ได้อยากให้เกิดสถานการณ์ของการแยกจาก Hope Big Water นะคะ ความหวัง แล้วก็แหล่งน้ำขนาดใหญ่ <laughs> มันเป็นพลังงานที่เขาอยากจะมาโปรยความสุข สิ่งดีๆต่างๆที่เหมาะสมและคู่ควรกับคุณมาให้คุณนะคะ ยังอยากให้คุณมีความหวังศรัทธากับความรักในครั้งนี้อยู่ Spiritual connection spiritual connection เป็น connection ที่นี่แหละยังอยู่ในใจกันมาโดยตลอดถึงแม้ว่า แยกหายแยกจากกันไป slow down pause มีช่วงที่หยุดพักกันไป Allow things to unfold นะคะ ปล่อยให้สถานการณ์ต่างๆคลี่คลายไปโดยธรรมชาติ There's more thing, there's more going on than meets the eye นะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้น เบื้องลึกเบื้องหลังนะคะ ที่คุณมองไม่เห็นมัน ไม่รู้สึกว่าการกลับมาของคนคนนี้เขาจะมาพร้อมกับคำอธิบายนะคะ ว่าเรื่องราวที่ผ่านมามันเป็นมายังไง ช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ไม่ได้คุยกันที่ไม่ได้มีกันอยู่ข้างๆเนี่ย เขาไปทำอะไรมานะคะ มาดูไพ่คิวปิดมีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติม Cupid surprises <laughs> เขามีเซอร์ไพรส์มาให้คุณนะคะ Cupid gives more เห็นไหม เขาอยากให้คุณได้มากกว่าที่เขาเคยให้ ได้มากกว่าที่เขาสามารถหามาได้ในอดีตนะเนาะ ณ วันนี้มีพลังงานของคนที่ไม่รู้สึกว่าเขาพร้อมแล้ว ที่จะให้คุณได้มากกว่า ให้คุณได้กับสิ่งที่เหมาะสมและคู่ควรกับคุณนะคะ Cupid Dreams บางคนอาจจะฝันถึงกันนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับพลังงานของเนื้อคู่ Soulmates ที่ขึ้นมาในวันนี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย